โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะผมวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Kugamer สีฟ้านะครับซึ่งแต่ก่อนผมทำเป็นวิดีโอสั้นไว้นะครับแล้วก็ทำเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวสีเขียวไว้นะครับสำหรับแอปสีฟ้านะครับมีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะว่าดาวน์โหลดที่ไหนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือน Play Store ถอดในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้ออกนะครับเราก็จะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในที่เว็บแอปนะครับก็หน้าเว็บแอปจะอยู่ใน Google นะครับให้เรากดเข้าไปที่ Google เลยเสร็จแล้วให้เราไปที่ค้นหานะครับค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า Kugamer ถ้าพิมพ์คำว่า Kugamer ก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับแต่ว่าให้เราเพิ่มตัวหลังเข้าไปอีกหน่อยนะครับเป็น APK นะครับจริงๆเราสามารถดาวน์โหลดแอปในส่วนของ APK Pure เนี่ยมาได้นะครับแล้วก็เราจะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่มีในส่วนของตัว Play Store ได้ในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมันเหมือนเป็น store ของทางฝั่งของจีนนะครับโอเคเดี๋ยวเราเลื่อนลงไปดูนะมันก็จะมีในส่วนของตัว Kugamer นะครับมันก็จะมี Android มีอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าให้เราดาวน์โหลดเป็นหน้าเว็บที่ 1 กับเว็บที่ 2 นะครับซึ่งมันจะเป็นตัวของเว็บแอปเองนะครับก็ผมจะโหลดในส่วนของ APK Combo นะครับตรงนี้โอเคพอมาถึงตรงนี้นะให้เรากดที่ดาวน์โหลดนะครับ APK ตรงนี้นะครับกดที่ตัวดาวน์โหลดนะครับตรงนี้ที่เป็นลูกศรนะครับกดลงไปก็จะมีไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับกดคำว่าดาวน์โหลดต่อไปโอเคก็จะเป็นการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นให้เราไปที่คำว่าเปิดนะครับให้เราทำการติดตั้งนะครับแอปพลิเคชันกดติดตั้งตรงนี้เมื่อการติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับให้เราดูว่าตัวเครื่องของเรานะครับได้มีการสแกนความปลอดภัยไหมนะครับถ้าดูแล้วขึ้นคำว่าปลอดภัยเราก็สามารถปิดตัวหน้าจอที่เราดาวน์โหลดติดตั้งไปนะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาจากนั้นกดเปิดแอปขึ้นมานะฮะเมนูฟังก์ชันของเราจะเด้งไปที่หน้าแสดงผลอยู่บนแอปอื่นนะครับให้เราเลื่อนลงไปหาในส่วนของแอป Kugamer นะครับจากนั้นกดเปิดเสร็จแล้วให้เรากดลูกศรกลับไปนะฮะถึงหน้านี้ก็ให้เรากดคำว่าอนุญาตนะครับตรงนี้นะครับเราจะอนุญาตก็ได้หรือกดปฏิเสธก็ได้นะผมจะกดเป็นปฏิเสธนะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าต่างของการตั้งค่ามาแบบนี้นะครับให้เราเชื่อมต่ออุปกรณ์ Kugamer เข้าไปนะครับก็คืออุปกรณ์ M1 Pro ตัวนี้นะครับเชื่อมต่อเข้าไปเราก็จะสามารถตั้งค่าได้นะครับเพิ่มในส่วนของตัวปุ่มต่างๆได้เลยนะครับตรงนี้จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชัน Kugamer สีฟ้านะครับใครที่ไปดาวน์โหลดใน Play Store ไม่เจอนะครับก็สามารถทำตามวิธีผมได้นะเนื่องจากว่าตอนนี้ Play Store ได้มีการถอดตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ออกนะครับให้เราไปดาวน์โหลดที่หน้าเว็บอย่างที่ผมพาทำนะครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับผมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ